ท้าวเวสสุวรรณบุญอีสานสมปรารถนามหาสิทธิโชคสุดยอดบันดาลโชคโภคทรัพย์อีกหนึ่งของดีทีเด็ดวัดจุฬามณี สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่บอกเลยว่าประสบการณ์เยอะนะเรื่องเกี่ยวกับบันดาลโชคโภคทรัพย์และมีความพิเศษหลากหลายอย่างที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ รุ่นนี้ที่ผมนำมาให้ดูนี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงาแต่เป็นบล็อกทองคำนะครับนะตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ผมไปสอบถามมาเขาบอกว่ายังไม่มีใครรู้หรอกตอนแรกว่ามีบล็อกทองคำด้วยนะจนตอนหลังมาเนี่ยนะพอวัตถุมงคลเริ่มปล่อยออกมานะหลายๆคนก็เริ่มได้ไปครอบครองนะก็มีการสังเกตว่าทำไมมีเหรียญเนี่ยมันมีความแตกต่างกันทั้งๆที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะรุ่นเดียวกันเนื้อเดียวกันแต่มันมีความแตกต่างกันในหลายๆจุดนะทีนี้ทางวัดเขาก็เลยออกมาชี้แจงนะว่าทางโรงงานเนี่ยได้แจ้งมาว่าเนื้อทองแดงขัดเงาเนี่ยบางส่วนเนี่ยนะเอาไปกดในบล็อกทองคำด้วยนะเนื่องด้วยว่าบล็อกทองแดงเนี่ยที่กดเดิมเนี่ยมันมีปัญหานะก็เลยต้องใช้บล็อกทองคำเนี่ยกดแทนนะครับนะก็เลยทำให้นะรุ่นนี้มีสองบล็อกนะมีบล็อกทองคำด้วยแล้วก็ตัวบล็อกธรรมดาของเขาด้วยนะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดและที่ผมได้มานี่ก็คือเป็นบล็อกทองคำนะครับที่จะเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ดูก่อนอื่นเลยเราดูหน้ากล่องเลยหน้ากล่องรุ่นนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับนะอ่ะมานะเขาจะเขียนเลยว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับรุ่นบุญอีสานสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะลองลงมาที่ระลึกร่วมบุญกฐินนะเป็นงานบุญกฐินใหญ่เลยของทางวัดจุฬามณีนะครับนะเขาจะเขียนเลยว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามและวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะครับนะอ่ะเอาตรงท่อนนี้ก่อนนะ ทำไมถึงเขียนชื่อถึงสองวัดนะเพราะว่านะทางวัดศรีสง่าเนี่ยเขาสร้างอุโบสถแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านเลยเมตตานะครับนะร่วมบุญไปพร้อมๆกันนะก็เลยจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วรายได้ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้กับทางวัดศรีสง่าไปทำอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับนี่เลยนะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะก็เอามาเอ่อพัฒนาบูรณะวัดของวัดจุฬามณีนะครับนะเป็นการสร้างกุฏิสงฆ์นะของทางวัดจุฬามณีนะคือใครเช่าบูชารุ่นนี้เท่ากับว่าได้ร่วมบุญถึงสองวัดในงานเดียวเลยนะแล้วล่างสุดลงมาตรงนี้เขาเขียนว่าพุทธาขีดเทวาภิเษกไตรมาสหกสามตรงนี้สำคัญมากๆเลยถ้าหน้ากล่องเขียนคำว่าไตรมาสแบบนี้แสดงว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ปลุกเสกถึงสามเดือน ตลอดไตรมาสนะก็คือตลอดพรรษาในระยะเวลาสามเดือนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยนะทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะ <laughs> เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแบบนี้แต่เมื่อก่อนเนี้ยรุ่นไตรมาสเนี่ยคนจะให้ความสนใจค่อนข้างมากนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเกจิคณาจารย์แต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยเขาจะปีนึงเนี่ยเขาจะสร้างวัตถุมงคลไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะรุ่นไตรมาสหนึ่งปีจะมีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะเปิดให้จองวัตถุมงคลนะครับแล้วเมื่อจองเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บนะเขาก็จะทำวัตถุมงคลมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเข้าอุโบสถนะแล้วก็ให้พระเกจิคณาจารย์หรือเจ้าวาดของวัดเนี่ยเข้าปลุกเสกตลอดไตรมาสก็คือปลุกเสกตลอดสามเดือนทุกวันในขณะที่เข้าพรรษาเมื่อเข้าพรรษาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออกพรรษามาแล้วปุ๊บนะวัตถุมงคลเหล่านี้นะก็จะให้ญาติโยมที่จองเอาไว้มารับไปนะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ก็เปิดจำหน่ายหน้าวัดนะครับนะรุ่นไตรมาสเนี่ยคือเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีการเขียนหน้ากล่องนะหรือหน้าซองว่ารุ่นไตรมาสให้รู้ไว้เลยว่ารุ่นนี้มีการปลุกเสกถึงสามเดือนถือว่าเป็นไม่กี่รุ่นนะครับนะที่จะมีการปลุกเสกสามเดือนเพราะหนึ่งปีเขาจะทำเพียงเอ่อจะทำได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วรุ่นเนี้ย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆรุ่นเนี้ยใครอยู่ในสายหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจะรู้เลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้คนนิยมบูชามากเพราะรุ่นนี้คนบูชามักจะถูกหวยนะครับนะรุ่นนี้บอกเลยว่าประสบการณ์เด่นๆเลยของเขาเลยนะใครสายนักเสี่ยงโชคนะใส่ใครสายหวยอ่ะพูดกันตรงๆเลยนะสายนักเสี่ยงโชคสายหวยเนี่ยเขานิยมบูชารุ่นนี้เพราะหลายๆคนบอกว่าเนี่ยบูชารุ่นนี้แล้วถูกหวยบ่อยนะครับเนี่ยขึ้นชื่อลือนามนะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการถูกหวยนะนี่ก็เป็นประสบการณ์นะที่ใครอยู่ในสายวัดจุฬามณีจะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับนี่เลยแล้วก็ด้านหน้าเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูนะด้านหน้าเหรียญนี่นะด้านหน้าเหรียญนะก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับนะเอกลักษณ์เลยของทางวัดจุฬามณีนะครับนะยืนเต็มองค์ และเราจะเห็นด้านข้างตรงนี้นี่ด้านข้างตรงนี้สองฝั่ง จะมีพญานาคนะพญานาคคู่กันนะครับนะท้าวเวสสุวรรณ ป้องกันทูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำบันดาลโชคโภคทรัพย์หนุนนำแคล้วคลาดปลอดภัยมีพญานาคคู่หนึ่งเสริมตรงนี้อีกนะครับนะพญานาคนี่เรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานโชคลาภโดยตรงเลยแล้วยังมีบริวารขององค์ท้าวเวสสุวรรณอีกอยู่ตรงด้านล่างนะพญาปุริศาสตร์นะครับนะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะหรือที่อีกชื่อหนึ่งบางคนเขาเรียกว่าพญากินผีนะจะเป็นบริวารขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะถ้ามีคู่กับท้าวเวสสุวรรณนี่เขาบอกว่าครบมากเลยเพราะพญาปุริศาสตร์เนี่ยจะคอยกินผีที่เหมือนแบบเอ่อเป็นผีที่ไม่ดีนะเป็นผีที่เอ่ออยู่เหนือคำสั่งนะไม่ได้อยู่ใต้ภายใต้คำสั่งขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะก็คือเป็นผีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะพญาปุริศาสตร์เนี่ยก็จะกินผีเป็นอาหารและพญาปุริศาสตร์เนี่ยจะเด่นเรื่องการบันดาลโชคโภคทรัพย์ด้วยนะครับนะด้านหลังมาตรงนี้นะจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับยันเอกลักษณ์เลยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี นะด้านล่างลงมาจะเป็นยันโสรสยันโสรสเนี่ยถือว่าเป็นยันที่มีพุทธคุณครบทุกด้านเลยนะยันโสรสมหามงคลอันนี้เอ่อถ้าในอดีตเลยนะดังๆเลยผมว่าทุกคนรู้จักเลยนะเขียนยันโสรสเก่งๆมากในประเทศไทยก็คือหลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะครับนี่เจ้าตำรับเลยยันโสรสมหามงคลนะเนี่ยยันเนี้ยนะพุทธคุณครบด้านเลยนะหนุนนำค้ำจุนเอ่อหนุนดวงค้ำดวงนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคงกระพันชาตรีนะยันตัวนี้ตัวเดียวถือว่ามีพุทธคุณที่ครบทุกด้านเนี่ยเราฟังแค่พุทธคุณของตัวเหรียญเนี่ยเห็นไหมมีครบทุกด้านจริงๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าใช้แล้วปลุกเสกถึงสามเดือนนะเหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำนะคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงพุทธคุณก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะนะออกจากซองนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายนะครับแล้วก็ทีเนี้ยจะมาชี้จุดให้ดูว่าตรงไหนที่เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าถ้าทำไปในคลิปเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวจะยาวเกินไปเอาสั้นๆนะครับได้ใจความแบบเดือดๆพอ <laughs> นะโอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้กำลังอยากจะบูชานะครับนะท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีแต่ไม่รู้จะบูชารุ่นไหนดีเพราะว่ารุ่นไหนก็ดังรุ่นไหนก็ดีรุ่นไหนก็เด็ดนะครับนะเราก็เลยอยากจะมาแนะนำเพราะเราได้เข้ามานะก็อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะเอาไว้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมหรือว่าในการนำมาห้อยคอบูชาแล้วกันนะครับนะนี่ผมได้มาสองเหรียญ อ่ะมาผมลืมให้ดูที่กล่องเลยขอโทษทีนะด้านหลังด้านหลังด้านหลังตรงนี้นี่เขาจะมีชัดเจนเลยนะด้านหลังจะเป็นตาวัดจุฬามณีอย่างชัดเจนเลยนะครับแบบนี้นะเนี่ยนะเป็นตาชัดเจนเลยนะครับนะให้เราได้ดูง่ายๆเผื่อใครแบบไปเจอที่ไหนเฮ้ยเห็นกล่องลักษณะแบบนี้นะนี่นะดูลักษณะตัวกล่องนะเป็นแบบนี้เจอลักษณะกล่องแบบนี้หน้ากล่องเขียนแบบนี้ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้โอเคอามามีเปอร์เซ็นต์ภาษีที่ดีนะครับนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้วัดจุฬามณีเนี่ยมีหลายๆรุ่นที่ถูกทำเก๊ออกมาแล้วค่อนข้างเยอะด้วยนะครับนะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้วัดจุฬามณีเนี่ยค่อนข้างโด่งดังเป็นอย่างมากนะของเก๊ก็จะออกมาตามนะครับนะตามกระแสที่โด่งดังเป็นเรื่องของคู่กันแล้วนะกับวงการพระเครื่องนะที่เราต้องเจอนะครับนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสะสมนะเราก็ศึกษาก่อนนะครับนะก่อนที่จะไปสะสมนะครับนะก่อนที่จะไปซื้อวัตถุมงคลมาไว้บูชาครอบครองนะครับนะก็ฝากไว้ให้กับพี่ๆน้องๆสักนิดหนึ่งละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวิดีโอต่อไปเราติดค้างกันนะอย่าลืมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปที่มาแนะนำว่าบล็อกทองคำดูยังไงสำหรับเหรียญรุ่นนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า